ขอโทษนะครับน้อง พี่ทำคอนเทนต์ถ่ายรูปคนแปลกหน้าแบบเห็นน้องๆแต่งตัวโดดเด่นมากเลยถ้าพี่จะขอถ่ายรูปน้องๆไปลงใน TikTok หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
อ๋อขอบคุณมากเลยครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ลองดูลองดูได้ไหมได้ไหมก็ได้อยู่นะ
น่ารักอยู่
ครับถ่ายรูปเดียวๆไหมโอ้ได้ออก
เราได้ออกกันได้ค่ะ
แล้วกัน เอาครับหนึ่งสองสาม ถ้าเอากระเป๋ามาถือไว้ได้ไหม นะหนึ่งสองสาม พร้อมครับหนึ่งสองสาม เท่เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
Wow.
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
Okay.
ขอแบบเอามือจับกิ๊บอย่างเงี้ยได้ปะพร้อมครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยได้ไหมว่าแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
เออวลินค่ะ
แล้วน้องอ่ะ
ออมสิน
จูนพี่ชื่อช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลต
พี่ถามนิดนึงเสื้อผ้าพวกน้องๆเนี่ยหาจากที่ไหนกันบ้าง
ไปตามแหล่งพวกร้านมือสองไม่ก็ปัฐวิกรณ์จากตึกแดง
อ๋อจากตึกแดงจะเยอะใช่ไหมแล้ว Shopee ได้ไหมออนไลน์ไม่ค่อย
มีแบบ
อ๋อชอบแบบว่าไปเลือกมากกว่าใช่ไหมแบบไปจับต้องดีกว่าใช่ไหมไปเดินสยามบ้างไหม
เพิ่งกลับมาค่ะ
อ๋อเพิ่งกลับมาจากสยามใช่ไหมโอเคขอบคุณมากเลยนะวันนี้แบบถ่ายรูปด้วยกันสนุกมากเลยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายขอบคุณครับ